บางยังก็ตัวใหม่
โคโรนาวะ
บอกโคโรนา <laughs> ครับพี่น้องโอ้บ่วงมันมุนปุยๆเลยครับ
สามหลักเลยสามอันเลยเต็ม
ติดสามเลยเลย
พูดนะสามเส้นขาเดียว
โอ้ ครับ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  ครับพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปหมายใหม่ครับ เดี๋ยวเอา เจ้ามังกรเงินออกมาเนาะครับเนาะหลังจากที่ขายสุดสาครไป ให้ ทางเวียดนามเนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวขอซื้อมังกรเงินกลับมาคืนครับพี่น้องในราคา สองหมื่น สองพันห้าร้อย บาทเนาะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็มาฮอดหมายแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังถ่าพญเก่งอยู่นะครับเนาะ เรากำลังขี่รถออกมาครับพี่น้องเดี๋ยวผมกาสิ หาหมองใส่ถาเราอยู่แถวนี้เนาะครับเนาะไปครับเราไปใส่กันเลยครับ
ทำงานแล้วโคโรนาเนี่ยเนาะ คุณพาออกตุ่มกับหูครับครับมาครับ รอเลยเฮ็ดต้องต้อง เอาละ ไป นั่นตัวเด็กตัว
หยันแล้ว
เฮ็ดพ่อจองแท้ อาทิตย์ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ อุ้ยอุ้ยเจ้ามันไม่ยากหรอกเจ้าเดี๋ยวมาพี่แง้มเลยพี่
ไป
คุณ
บ่ออกกองเลยนี่ ไปไหม
โอ้ยมันบ่ขันดอกนี่แม่บินไปมาอยู่ ไม่แล้ว
มันบ่ออกเลย
โอ้ย
ใส่แล้วมันอยู่ใส่เลย
เนี่ยเรื่องหัวเนี่ย
โอ้ยสมพ่อมันบ่ออก
ขันดอก
แล้วมันบ่เห็นคนเลยเด่น
มันเห็นแล้ว
พอมันเห็นคนมันหนีแล้ว
เออต้องไปคนแน่นนี่ไม่หรอก นังติ๊กกู
เออเออ อังตีกันใส่มันหลด
ได้หรอนังติ๊กคนก็ได้บ่ยิ่งเกี่ยว
ไปไป อย่าบินเด้อย่าบินเด้ บ่มีดอกมันต้องมีอยู่บ่ย้านดอกแล้ว สิบิน
มันจะ
พูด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 มาอีกแล้ว มึง
ไอ้ตัวน่ะ
อืม บ่เห็นกูสิว่าอยู่ หัวตีรถเจ้าของเลยนะ
เดี๋ยวมันนี่ละอันมันนี่ละ
เห็นกูแล้วบ่บัด มันสิเลี้ยนไปกินนกตัวนั้นนะ อันไหนบ่
มีขันดอก เห็นคนที่มันกวนตีนที่แล้วตัวนี้ ต้องงานเราแรง หำ
โอ้ยเลี้ยวแล้วเหลือซ้ำสองนิ้ว
กูได้ว่าหยัง พ่อพ่อแล้วดิ โคโรนา
โอ้มันมันมัน โอ้มาวะอันนี้เลยวะ บินมาตัวนั้นปึ๊บมาเลยเด้ยมีคู่ใช่เลยวะ บินมาทั้งหัวจับทั้งหัวเจ้านี่ดิ
ย่านเห็นคนอยู่ว่าสัน
โอ้ยคันมาทั้งผียังสิได้รุ่นน้ำแน่
ไปฆ่าอย่างนี้เนี่ย
โอ้คลิปนี้ก็ลงของพ่อใหญ่เก๋งครับพี่น้อง ของพ่อใหญ่เก๋งไม่ได้ตั้งกล้องนะครับเนาะ นุกไม่แล้วอ๋อว่าได้คลิปให้พี่น้องเบิ่ง แล้วสุดสาครไปนี่คือสิบ่ได้กำขาง่าย
บ่วงมันเฮ็ดได้ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ นี่ครับ
มุนปุย
อืมบางยังก็ตัวใหม่
โคโรนาวะ
บอกโคโรนา ครับพี่น้องโอ้บ่วงมันมุนปุยๆเลยครับ
สามหลักเลยสามอันเลยเต็ม
ติดสามเลยบ่เลย
พูดนะสามเส้นขาเดียว
โอ้ ครับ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  ครับพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปหมายใหม่ครับ